บรรยากาศวันนี้ค่ะ แดดดีมากมายเลยนะคะเนาะ อากาศไม่ค่อยหนาวสักเท่าไหร่แล้วนะคะ เริ่มจะเย็นๆปานกลางหน่อยไหมค่ะ ดูค่ะ โอ้โห แดดสวยงามมากมายเลยค่ะ อีกหน่อยใบไม้ก็จะเริ่มออกแล้วนะคะ ใบไม้ก็สิเริ่มป่งใบแล้วก็สิสดชื่นค่ะก็สิเป็นย่ามใบไม้ดอกไม้ออกดอกออกรวงสีเขียวเข้าป่าหาเห็ดจ้ะ เข้าข้างในกันค่ะ ร้านของเราใกล้จะเปิดแล้วนะ นี่ค่ะ หน้าตาอาหารของเราวันนี้นะคะ โจ๊ะโจ๊ะเลยค่ะ เดิมนะคะ อาหารการกินของเราค่ะ ไก่เสร็จเรียบร้อยดีแล้วนะคะ แต่ยังไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ เราออกไปแย้มประตูเมื่อกี้นี่ข้าวยังไม่ดีดนะคะ ฝั่งนู้นเขากำลังอายหุ่มๆค่ะ ว่าจะไปเปิดให้เพื่อนๆเบิ้งนะคะ อาหารของเราค่ะก็สิได้อยู่ประมาณนี้ค่ะ ผัดกุ้ง ปอเปี๊ยะ แกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็ผัดหมี่ ผัดเนื้อน้ำมันหอยค่ะ พริกแกงน้ำใหม่นั่นเองนั่นแหละค่ะมื้อเจ้าค่ะ ดี อาหารการกินของเรานะคะสวัสดีค่ะพบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแก้วแก้วมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ พบกันในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาเนาะค่ะเนาะ วันนี้นำเสนอเมนูผัดหน่อไม้ เครื่องแกงเนื้อนะคะมื้อเจ้าค่ะ ผัดพริกแกงหน่อไม้เนื้อก็ว่ากันไปค่ะพร้อมกับจะผัดกุ้งค่ะ อันนี้คือหน่อไม้เส้นนะคะ ในความรู้สึกของแอนน่ะ เอ่อ แอนว่าหน่อไม้เส้นมันได้กว่าหน่อไม้ได้เยอะกว่าหน่อไม้แผ่นนะเพื่อนๆ อันนี้คิดเองเออเองค่ะ เมื่อก่อนนี่ทางร้านเราน่ะใช้หน่อไม้เส้นเด้อค่ะ <laughs> อันนี้คิดเองเออเองค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นหน่อไม้เส้นนะคะ แผ่นค่ะ เอ้ย เออแมนค่ะแมน เมื่อก่อนนี่ห้างเฮาสิใส่หน่อไม้แผ่นสิประมาณนี้ค่ะ แผ่นหนึ่งนะคะ ถามว่าราคาแล้วราคาเขาเท่ากันไหมราคาส่งเท่ากันค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้เส้นกับหน่อไม้แผ่นนะ รสชาติแตกต่างกันไหมบอค่ะ รสชาติเหมือนกัน แต่คิดเองว่าปริมาณหน่อไม้เส้นมันเยอะกว่าหน่อไม้แผ่นเหตุผลนะคะ เหตุผลมีแค่นี้ค่ะ อันนี้แอนจะผัดอ่ากุ้งนะคะ ผัดผักกุ้งค่ะ ผัดผักกุ้ง เสิร์ฟกับผัดหน่อไม้นะคะ เดิมค่ะ สไตล์เราคั่วกระเทียมให้หอมนะคะ สไตล์เราก็งุมไปค่ะ เผื่อน้ำมันกระเด็นนะคะ เพื่อนๆแนะนำว่า สาวอุดรซื้อปลอกแขนมาใส่สิ เผื่อน้ำมันกระเด็น <laughs> มันร้อนไหมคะมื้อเจ้าคะ เราอยู่ในครัวแล้วทีนี้มันร้อนยังไงไม่รู้บวกกับเราไม่ถนัดด้วยค่ะ ขอบคุณแต่ก็ขอบคุณมากมายนะคะ ตามด้วยหอมใหญ่ผัดกับเข้าไปกับกุ้งค่ะ ส่วนหม้อนี้ เริ่มจะเดือด เราก็ใส่ปาปริก้าลงไปนะคะ พริกหวานสามสีนั่นเองค่ะ คนนะคะ แล้วก็ทีเด็ดของเราค่ะ เรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ วันนี้ว่าจะผัดกะเพราเนื้อนะคะ แต่ว่าลูกค้าขอมาว่าให้ผัดพริกแกงหน่อไม้ได้บ่เนื้อได้บ่ค่ะ ก็จัดให้นะคะ ขอมาเราจัดให้ไม่ขอเราก็เอาตามใจแม่ค้า แล้วหม้อนี้ก็ใส่ แครอทลงไปนะคะ ตามด้วย กะหล่ำหั่นค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนิดหน่อยก่อนนะคะ เพราะว่าแอนมี น้ำมันหอยล้างกระปุกค่ะ ปอเปี๊ยะทอด โอ้โห จากนั้นนะคะ นี่คือนางเอกของเรานะคะ ใส่ลงไปใน ผัดเนื้อ พริกแกงนะคะ ปกติแล้วจำได้ไหมคะว่าเมนูนี้เขาจะมีโหระพาตบท้ายด้วยนะคะ แต่ว่าโหระพาแอนน่ะค่อนข้างที่สิน้อยค่ะ แอนก็เลยไม่ใส่นะคะ ได้โหระพามาไม่เยอะค่ะอาทิตย์นี้ ก็เลยจะใส่แค่ ต้นหอมหั่นหรือกระเทียมหั่นนั่นเองนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อาหารออกบุฟเฟ่นะคะ แต่ว่าอาหารเทคเอาเวนี่เราต้องมีตาม ถ้ามันเขียนว่ามีโหระพาเราก็ต้องมีโหระพานะไหมค่ะ จืดนิดนึงเพิ่มความนัวนะคะ แค่นี้เรียบร้อยเป๊ะเวอร์เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ผัดพริกแกงเนื้อของเราค่ะ ส่วนอันนี้ผัดน้ำมันหอย ตามด้วยพริกสามสี เพิ่มนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าหน่อยค่ะ อันนี้ เก็บไว้ทำตอนเราเติมบุฟเฟ่นะคะ เดี๋ยวแอนจะเอาหน้าตาให้ดูนะคะ น้ำหนักลงตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ เห็นมองเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ผัดเนื้อของเรานะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือผัดกุ้งค่ะ เรามาเพิ่มกะหล่ำกันนะ เอ้ย บรอกโคลีกันค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ชิมค่ะ แอนยังไม่ใส่ น้ำตาลใช่ไหมนี่ ใส่น้ำตาลเสร็จ ปิดไฟเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อาหารของเรานะคะ หน้าตาอาหารของเราก็สิได้อยู่ปริมาณนั่นค่ะเฮาก็เฮ็ดแบบนี้ทุกทุกวันหน้าตาอาหารของเฮาก็สิเป็นแบบนี้คล้ายๆเดิมแบบนี้ทุกวันนะคะแต่ว่าเฮาปรับเปลี่ยนเมนูนิดหน่อยนึงค่ะแต่หน้าตาของเขาก็จะยังคล้ายๆกันอยู่เพราะว่าเฮาใส่วัตถุดิบใส่ผักใส่เครื่องปรุงตัวเดียวกันนะคะแล้วถามว่าบ้านแอนขายปลาทอดไหมปลาอาอาหาร ส้มตำยำเยิมอะไรไหมพวกนี้แอนไม่ขายนะคะเพราะว่าแอนน่ะไม่ได้ขายอยู่ในชุมชนของคนไทยเยอะๆแอนอยู่กับ ส่วนใหญ่ลูกค้าของเราจะเป็นลูกค้าต่างชาตินะคะแน่นอนอยู่แล้วค่ะเพิ่นสิมักกินพวกผัดผัดทอดๆแล้วก็พวกแกงกะทิรสชาติที่มัน drop ๆลงมานิดนึงบ่คือส้มตำมั้งสิแม่ค่ะบางคนก็กินนะคะแต่นานๆจะมาถามหาส้มตำทีนึงค่ะก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะมื้อเจ้าค่ะคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอุดรนำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ